ฉี่บ่อย ฉี่ไม่พุ่ง ฉี่ขัด หลาย ๆ อย่างตามมาเป็นก้อนเลยนะต่อมลูกหมากเป็นก้อนเลยนะปวดมาก แต่ก่อนเนี่ยวิ่งวิ่งออกกำลังกายได้ แต่พออาการเริ่มหนักขึ้น วิ่งไม่ได้เลย มีอาการปวดมาก ปวดเอว บางทีปวดเอว ปวดถึงท้องน้อย บางทีปวดต่อมลูกหมากมาก ผมก็เริ่มกินเลย เริ่มเปิดกินตั้งแต่ซองแรก กินไปเรื่อยๆ วันละซองสองซองเนี่ยอาการที่เราเป็นต่อมลูกหมากโต รู้สึกได้เลยว่าเบาขึ้น เบาขึ้นเบาขึ้นแล้วในส่วนที่ปวดร้าวตามสะโพก หรือบางทีปวดตามท้องน้อย หรือบางทีฉี่บ่อย ฉี่บ่อยมาก กลางคืนที่ฉี่วันละ7-8รอบก็ลดลง ลดลงแล้วฉี่พุ่ง ฉี่ก็แต่ก่อนนี่ขุ่นเลยนะขุ่นแล้วก็บางทีนี่เหลืองมากเลย แต่ตอนนี้ใสแจ๋วแล้วก็ฉี่พุ่งดีมากเลย ค่อยๆยุบลงยุบลงอาการดีขึ้นตามลำดับ จากสุขภาพที่เมื่อยล้าไปทำงานก็เมื่อยเพลีย กลับมากระปรี้กระเปร่ากระฉับกระเฉงมีพละกำลังขึ้นมา มีสุขภาพแข็งแรงทำกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืนได้ดีมาก ฟินมากกับชีวิตทุกวันนี้
เราขอแนะนำผลิตภัณฑ์กาแฟปรุงสำเร็จตราด๊อปปิโอ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับสุภาพบุรุษด้วยสารสกัดจากธรรมชาติที่มีประสิทธิภาพ ความปลอดภัย ช่วยปรับสมดุล ปรับฮอร์โมน อีกทั้งยังช่วยส่งเสริมสุขภาพ ช่วยบำรุงสุขภาพภายใน ให้มีความแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ลดความเครียด และปัญหาจากอายุ การทำงาน การพักผ่อนไม่เพียงพอ การออกกำลังกายไม่เพียงพอ จากการดื่มแอลกอฮอล์ การสูบบุหรี่ หรือโรคประจำตัว ดูแลครบในหนึ่งเดียว สารสกัดที่สำคัญ กาแฟอาราบิก้าช่วยเพิ่มความตื่นตัวของร่างกายและสมอง ปลุกความสดชื่นให้สมองปลอดโปร่ง สารสกัดกระชายดำ ใช้บำรุงกำลังช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ สารสกัดเห็ดหลินจือ ปรับสมดุลให้แก่ร่างกาย ช่วยสร้างภูมิต้านทานโรค สารสกัดจากโสม ช่วยแก้อาการอ่อนเพลีย ปรับการทำงานของต่อมไร้ท่อต่างๆ คอลลาเจน type 2 ช่วยลดอาการเข่าเสื่อม ปวดข้อ และเสริมสร้างข้อเข่าเสื่อมได้ สารสกัดถั่วเหลือง ลดโอกาสการเกิดโรคมะเร็ง ต่อมลูกหมากในเพศชาย แอลอาร์จินิน ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของการสูบฉีดโลหิตของร่างกาย สารสกัดจากเมล็ดองุ่น ช่วยบำรุงผิว ชะลอการเสื่อมของเซลล์ผิว ด้วยการเสริมสร้างคอลลาเจนใต้ผิวหนัง สารสกัดจากหญ้าหวานช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยบำรุงตับ สารสกัดไลโคปีน ช่วยลดอัตราความเสี่ยง การเกิดมะเร็งลำไส้ มะเร็งปากมดลูก มะเร็งต่อมลูกหมาก สารสกัดอื่นๆ เบต้ากลูแคนจากยีสต์ วิตามิน B6 และ 12 ซิงค์ อะมิโนแอซิดคีเลต ซูคราโรส ทั้งหมดนี้อยู่ในผลิตภัณฑ์กาแฟปรุงสำเร็จตราด๊อปปิโอ รับรองการผลิตด้วยมาตรฐานสากลระดับโลก GMP และอย.